ของชีวิต
โอเค วันนี้เราจะมาเรียน
ขอบคุณ
ปั้นช่อขนตากันนะคะ
ทาง
ปั้นช่อแบบมินิฮาร์ทนะคะ โดยการใช้ นิ้วมือนะคะ ใช้นิ้วมือปั้น เดี๋ยวเรามาดูว่าลักษณะการปั้นเป็นยังไงนะคะ การปั้นแบบมินิฮาร์ทนะคะ จะได้ก้านขนตาที่ค่อนข้างยาวนะคะ จะไม่เหมือนการกรีดนะ แล้วก็ช่องไฟของขนตาก็จะไม่ค่อยเสมอกันด้วยนะคะ คือเป็นการ
ฉันยังมีความเชื่อมั่น
จัดระเบียบไม่ค่อย ได้ดีเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าการจับแบบแมนนวลหรือว่าการจับแบบมือนี้นะคะ
อยากจะเห็น
มันจะบังคับได้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ โดยการเวลาเราเอาขนตาใส่เข้าไปเนี่ย ให้เราใช้มือในลักษณะนี้นะคะ คือจับเข้าไปในลักษณะนี้ แล้วขยับนิดเดียวนะคะ ขยับแบบนิ้วมือเนี่ย นิ้วมือเราทั้งสองข้างเนี่ยไม่ได้หลุดออกจากกันนะ แค่ขยับผิวหนังนิดเดียว แบบนี้ลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้ใช้นิ้วโป้งนะคะ กับนิ้วชี้นะคะ ผสานกันในลักษณะนี้เนี่ย แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แบบมินิฮาร์ท และเวลาเราช่อขนตาเข้ามานะคะ โคนจะอยู่ในช่วงนี้นะคะ จะอยู่ในช่วงนี้ ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ วางในประมาณไหนนะคะ
ฉันมีไอเดีย
เราก็จับขนตาให้ได้ประมาณ 5-6 เส้นนะคะ 5-6 เส้นแบบนี้นะคะ จับขึ้นมาโคน
ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุน
ไม่รู้ชัดหรือเปล่า
จากคนที่รักฉันเสมอ ฉันได้พบลูกค้า
ไม่ค่อยโฟกัส
ได้พบคู่ค้า
อย่างนี้นะคะ
ที่เป็น
ให้เอา
และร่ำรวย
ตรงนิ้วมือของเราเนี่ยค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ จับประกบเข้าไปแบบนี้นะคะ
และยินดีที่จะมอบเงินทอง
มันไม่โฟกัสมือ เห็นไหมคะ แค่บิดมันก็แตกออกแล้ว พอมันแตกออกแล้ว เราก็สามารถที่จะเอา tweezer เข้าไปจัดระเบียบได้อีกรอบหนึ่งนะคะ อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าโคนขนตามันจะค่อนข้างยาว เราสามารถเข้าไปจัดระเบียบได้อีกรอบนึง
รุ่งเรืองร่ำรวยขึ้น
เราจัดระเบียบได้ ตลอดเลยนะคะ จนกว่าเราจะพอใจนะคะ เนี่ยค่ะ
ทุกวัน
ได้แล้ว เนี่ยค่ะ
ขอบคุณโอกาสดีๆ
จุ่มกาว
ที่ฉันได้พบทุกวัน ขอบคุณครูผู้นำทาง
วางแนบลงไปเลยนะคะ
ไปสู่พื้นที่อันกว้างแสน
นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะการจับ ช่อแบบมินิฮาร์ทนะคะ ใช้นิ้วมือทั้งสองข้างนะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ของเรานะคะ ประกบกันเข้ามา ในลักษณะนี้นะคะ การจับมินิฮาร์ทนี้ ช่างควรตัดเล็บสั้นด้วยนะคะ ควรตัดเล็บสั้นด้วยจากนั้นเราก็ขยับนิดหน่อยค่ะขยับนิ้วมือนิดนึงแล้วก็ใช้ tweezer เข้าไปบิดนะคะแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ช่อที่สวยงาม ได้ช่อที่สวยงามแบบนี้นะคะ จุ่มกาว แล้วก็วางลงไป
ไปในทางที่สูงคุณค่า
เนี่ยค่ะ เวลาวางให้ค่อยๆวางนะคะวางเบาๆไม่ว่าจะเป็นการวางแบบออกแบบบนตาคนจริงหรือว่าวางบนตาได้เรื่อยๆเลยนะคะ นะคะ แก้ส่งขนตาได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนะคะจนกว่าเราจะโอเคกับช่อขนตาของเราแล้วนะคะ ในลักษณะนี้ นะคะ จุ่มกาว
ขอบคุณในความซาบซึ้งใจ
เอาวางลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการจับช่อแบบมินิฮาร์ทกัน เพิ่มเติมนะคะมาดูว่า ช่อแบบนี้
ที่นำพาโลก
จับง่ายมากเลยนะคะแต่ว่าความบานและช่อของขนตามันจะไม่สม่ำเสมอกันเหมือนการกรีดนะคะ หรือการเกลี่ยเทปนะคะ แต่เราสามารถที่จะ เนี่ยค่ะสามารถที่จะ ตกแต่งช่อได้ตลอดนะคะเนี่ยถ้าเรา ตกแต่งช่อจนกว่าเราจะพอใจนะคะในลักษณะเนี้ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูการจับช่อขนตาแบบมินิฮาร์ทกันนะคะ
ตลอดชีวิตฉัน ฉันใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจ ศรัทธา
นะคะ การจับช่อแบบมินิฮาร์ทขนตาจะต้อง จับประมาณ 5-6 เส้นขึ้นไปนะคะ 5-6 เส้นขึ้นไปได้เลยนะคะ ใช้นิ้วมือนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะประกบกันในลักษณะนี้นะคะ เอาเข้ามาในลักษณะนี้นะคะ นะคะ แค่บีบเข้าไปนะคะแค่บีบเข้าไป ดูนะคะแค่บีบเข้าไปเดี๋ยวกดโฟกัสกัน กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะคะ แป๊บนึง นะคะแค่บิดเข้าไปเป๊บ แล้วเราก็ใช้นะคะ tweezer เข้าไปจัดระเบียบนะคะจัดระเบียบจับไว้เห็นไหมคะว่าก็จะได้ช่อ ขนตาอย่างรวดเร็วและสวยงามนะคะหรือเราอยากจะให้ช่อขนตามันบานกว่านี้อีกนะบานกว่านี้ก็สามารถที่จะ จับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะจับเข้าไปใหม่ แล้วก็ใช้ปลาย tweezer เนี่ยค่ะ เข้าไป จัดระเบียบอีกรอบหนึ่งเห็นไหมคะเห็นไหมคะว่ามันก็จะบานออกมา อย่างสวยงาม ซึ่งการจับแบบนี้นะคะ ช่อขนตาเขาจะไม่ค่อยสม่ำเสมอกันเท่าที่ควรนะคะ ช่อขนตาจะไม่ค่อยสม่ำเสมอกันเท่าที่ควร
ได้รับความรัก
แต่จะเป็นการทำงานที่ รวดเร็วนะคะเป็นการทำงานที่รวดเร็วนะคะ ในลักษณะนี้ แล้วเรามาจับ แบบแมนนวลกันนะคะหรือจับช่อแบบมินิฮาร์ทกันนะคะ นะคะ เทคนิคการจับ สามารถแก้ไขได้ตลอดเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเอานิ้วมือเราเข้าไป จับเนี่ยใช้ช่อ ใช้ tweezer นะคะ
ขอบคุณที่ฉัน
จับบีบแค่นี้เองนะคะไม่ต้องบิดอะไรมากมายไม่ต้องไปบิดในลักษณะนี้มากมายนะคะเดี๋ยวช่อขนตามันจะหลุด
เรื่องการเมืองการเมืองและเศรษฐกิจ
นะคะ แล้วก็วาง ก็ได้ขนตา
และฉัน
ในลักษณะนี้นะคะเห็นไหมคะ
พบกับสิ่งที่
แต่ว่าการจับแบบแมนนวลหรือว่าการจับแบบมินิฮาร์ทนะคะตรงก้านเขาจะค่อนข้างที่จะยาวนะคะเขาจะได้ก้านขนตาที่ค่อนข้างยาวนะคะจะไม่เหมือนการกรีดนะคะการกรีดก็จะ ได้ก้านขนตา สั้นนะคะก้านขนตาสั้น เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการ จับช่อขนตานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะมาดูกันนะคะเนี่ยค่ะการจับช่อแบบมินิฮาร์ทนะคะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะประกบกันเข้าไปนะคะประกบกันเข้าไปนะคะเราก็ปล่อย tweezer ออกก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ใช้ tweezer เข้าไปเกี่ย คล้ายๆเอาเข้าไปบีบนะคะเข้าไปสะกิดนิดหน่อยนะคะเนี่ยในลักษณะนี้ เห็นไหมคะว่าก็จะได้ช่อที่สวยงาม นะคะ ได้ช่อที่สวยงาม หรือเราอยากจะให้ช่อเขา ขยายกว้างกว่านี้ก็สามารถทำได้อีกนะคะ นะคะขยับเข้าไปอีกทีหนึ่ง ก็ได้อีกเหมือนกัน นะคะเป็นการแก้ไขได้สะดวกมากเนี่ยอย่างว่องไวเลยนะคะเห็นไหมคะ จากนั้น เราก็จุ่มกาว จับช่อกัน
ของคน
จับช่อแบบ มินิฮาร์ทนะคะมาดูกันว่าจับช่อแบบมินิฮาร์ทมันง่าย ได้ง่ายแค่ไหนนะคะเนี่ยมาดูเลยนะคะเทคนิคง่ายๆนะคะเนี่ย บิดแค่จับเข้าไปแน่นๆแค่นั้นเองนะคะไม่ต้องขยับอะไรมากมายจากนั้นเอาปลาย tweezer ของเรานะคะเข้าไป เนี่ยขยับเกี่ยเนี่ยถ้าเรา ยังไม่โอเคกับช่อที่เราต้องการเราก็สามารถจับได้ใหม่อีกรอบหนึ่งเห็นไหมคะว่ามันง่ายและรวดเร็วมากมายแค่ไหนนะคะเนี่ยการจับแบบมือแบบมินิฮาร์ทนะคะ สวยงามแต่สิ่งที่ได้ก็คือก้านเขาจะค่อนข้างยาวนะคะเขาจะได้ก้าน ช่อขนตาที่ค่อนข้างยาวแล้วก็ ช่องไฟเงี้ยช่องไฟเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่นะคะช่องไฟจะไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่จะไม่เหมือนการกรีดเนาะ เดี๋ยวอาจารย์โสภาจะทำให้ดูกันอีกรอบนึงนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะอีกหนึ่งทางเลือกของการจับช่อขนตานะคะ หนึ่งทางเลือกของการ ทำช่อขนตานะคะคือการจับแบบ manual หรือมินิฮาร์ทนี่เองนะคะ เป็นการจับที่ง่ายมากนะคะง่ายมากเนี่ย ดูกันนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยจับมาก็ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ
เนี่ย จับมาก็ได้แล้วเห็นไหมคะ
วันนี้สัญญาณแป๊บหนึ่ง
เนี่ย หรือเรายังไม่พอใจกับช่อขนตาก็สามารถแก้ได้เรื่อยๆเลยเห็นไหมคะ
ว่า สัญญาณ ประทานภัยมากเรียบร้อยเข้ามาแล้วนะคะก็จะเรียนค่ะว่าจะเจอหรือยังนะคะ
แค่จับแน่นๆนะคะเราก็ใช้ tweezer เข้าไปกดนะคะใช้ tweezer เข้าไปกดในลักษณะนี้
ก็ ไม่มีสัญญาณนะคะมาใหม่
เราไม่ต้องไปบิดมากนะคะไม่ต้องไปบิดมากอย่างเมื่อก่อนเนี่ยคือพอจับ manual หรือว่าจับมือเนี่ยต้องบิดนะบิดไปบิดมานะ
สวัสดีค่ะ โอ้ มหาเศรษฐีวรากรมาบนแทนเลยนะคะ ตามดูไม่ใครเดี๋ยวรอแป๊บนึงดูก่อนคอมเมนต์ก่อนกดไลค์สมาชิกบ้านเราจะแชร์ก่อนนะคะ
การบิดไปบิดมามันทำให้เสียทรงได้ง่ายนะคะเสียทรงได้ง่ายแต่ถ้าในลักษณะเนี้ยอย่าง
ก่อนที่อยากพูดอะไรแชร์ก่อน
อาจารย์โสภาทำเนี่ย
สวัสดีมหาเศรษฐีวรากรนะคะ
มันจะไม่เสียทรงนะคะจะไม่เสียทรงเลย
มหาเศรษฐีสรินทิพย์มหาเศรษฐีรัศมี
นะคะ ง่ายมาก
มหาเศรษฐีพ่องูหลาม
นะคะจับช่อวอลลุ่มนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจับช่อวอลลุ่มโดยการใช้มือนิ้วมือของเราเนี่ยค่ะมินิฮาร์ทนะคะหรือเราเรียกกันว่ามินิฮาร์ทและคลิปนี้ก็ตั้งใจอย่างยิ่งที่ทำคลิปนี้ออกมาให้ ดูให้ชมกันนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับช่างมือใหม่นะคะช่างมือใหม่ของเราเนาะ อย่าลืมนะคะหากชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะเอาไปฝึกกันนะคะวันนี้ทำคลิปมาให้ดูยาวนิดนึงนะคะเพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกคนนะคะเพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกคนที่ได้เข้ามาดูมาชมคลิปนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่ง
ขอบคุณ
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ติดตาม
ว่าการใช้นิ้วมือของเราเนี่ย
ที่ฉัน
สามารถบีบเข้าไปก็ได้หรือบิดอย่างนี้ก็ได้นะคะจับปุ๊บแล้วบิดอย่างเงี้ยจับปุ๊บแล้วบิดอย่างเงี้ยค่ะลองดูนะคะจับปุ๊บแล้วบิดในลักษณะนี้ ก็เรียกว่าจับช่อมินิฮาร์ทนะคะลองดูนะคะ
คนที่รักกัน
เห็นไหมคะเนี่ย
ความซาบซึ้ง
จับปุ๊บแล้วบิดเห็นไหมคะ
ขอบคุณ
ได้ช่ออย่างสวยงามเลยนะ
ขอบคุณ
ได้ช่ออย่างสวยงามเนี่ย
ขอบคุณ
ได้ละง่ายมากง่ายมาก
รักและ
เป็นการจับช่อที่ง่ายมากเลยนะคะเนี่ยสามารถแก้ไขช่อขนตาได้ด้วยนะคะ
พบกับสภาวะแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง
แล้วก็วางลงไปแต่การจับช่อแบบนี้โคนเขาจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะเราจะได้โคนขนตาที่ค่อนข้างยาว เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงนะคะวันนี้เราเรียนให้เป็นกันเลยทีเดียวเรียนให้เป็น
ที่ฉัน
เรียนให้ได้เรียนให้เก่งเรียนให้เป็นด้วยนะคะ
ตลอดชีวิต
นะคะ เนี่ย
ขอบคุณที่ฉัน
ใช้นิ้วมือของเรานิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยค่ะ
มีราย ช่อง
จับ พอจับได้ขนตาปุ๊บเราก็บิดในลักษณะนี้นะคะจับปุ๊บแล้วบิดในลักษณะนี้เรามาดูกันนะคะ
ฉันได้รับเงินในจำนวนที่
จับเข้าไปแน่นๆแล้วก็บิดค่ะ เห็นไหมคะบิดนิดเดียวนะบิดนิดเดียวค่ะแล้วก็ใช้ทวิเซอร์ของเราเนี่ยค่ะเข้าไปจับ
ที่
แน่นๆ เห็นไหมคะได้แล้วแต่ว่าช่อเนี่ยถ้ามันไม่สวยเราสามารถที่จะแก้ได้เนี่ยค่ะ
ฉัน
แก้ได้ด้วยการจับเข้าไปเหมือนเดิมให้บิดเบาๆ
ใจ
นะคะเนี่ย
และความ
เห็นไหมคะ
ฉันสอนหนังสือเครื่องแถลง
วางลงไป
บางครั้งเราระบุออกไปเสียจาก
มา ต่อกันอีกทำไปเรื่อยๆค่ะทำไปเรื่อยๆทำเป็นเพื่อนกันทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะได้ จับปุ๊บ
ความกล้า
จับเข้าไปบิดนิดหน่อยเนี่ยแค่ขยับนะคะไม่ใช่แบบบิดมากไม่ใช่แบบตะบี้ตะบันบิดนะคะเราแบบแค่ขยับนิดเดียวเห็นไหมคะได้ช่อละ แค่ขยับนิดเดียวนะคะ จุ่มกาว
และจะ
แล้วก็วางลงไปค่ะเนี่ยมีที่จะวางละแป๊บเดียว เป็นการที่ทำงานเป็นการทำงานไวมาก เป็นการทำงานไวมากนะคะไวมากแต่ว่าการจับช่อแบบนี้ช่องไฟเขาจะไม่ค่อยเสมอกันนะ
ฉันได้รับความ
นะคะจับปุ๊บ
ในชีวิต
จับ